ครูบุญสวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูบุญก็มาหัวข้อแรนดอมเช่นเดิม ไม่มีหัวข้อนะคะ ยังไม่ได้ตั้งเรื่องใดๆจะมาให้ไพ่เล่าบอกนะคะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรของใครนะคะ ให้ไพ่เขาเล่าเรื่องเล่าบอกนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีครูบุญเหมือนเดิม น้องมิราเคิลไรซัน ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ ไพ่ยิปซีที่มีคู่มืออ่านเป็นภาษาไทยให้นะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นคู่มือที่ครูบุญคิดค้นความหมายมาเองแล้วทำนายได้จริงนะคะ อ่านได้ตรงแม่นยำ แม้ว่าจะไม่มีเซนส์ไม่มีประสบการณ์การดูดวงใดๆก็ตาม สามารถนำไปอ่านให้ตัวเองได้แล้วก็ต่อยอดเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอ่านได้มากกว่าตำราทั่วไป อ่านแบบพลังงานบวก อ่านเยียวยา อ่านลึกซึ้งขั้นจิตวิญญาณนะคะ ได้ไพ่ยิปซีสำรับเดียวไปก็ได้เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณทันทีนะคะ ตอนนี้จัดโปรพร้อมกับคอร์สเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์ในราคาเพียง 4,444 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาครูบุญจะไม่ลดนะคะ มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ใครยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของต้องรีบมีน้องไว้นะคะ มาดูพลังงานหลักค่ะ พลังงานหลักแรนดอมนี้เป็นใครอะไรอย่างไรคะ พลังงานหลักแรนดอมนี้เป็นใครอะไรอย่างไร พลังงานหลัก พลังงานหลักค่ะ พลังงานหลักคุณเป็นใครอะไรอย่างไร เจ็ดดาบ พลังงานหลัก น่ากลัวจัง เก้าดาบ ช่วงนี้มีความเครียดกังวลนะคะ เด็กถือดาบ ไม่ค่อยมั่นใจ แฮงแมน เก็บเนื้อเก็บตัว 10 ถ้วย พลังงานหลักอาจจะเป็นพลังงานที่มีครอบครัวนะคะ มีสามีภรรยา อาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างมา อาจจะเคยมีประเด็นในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ อาจจะเคยถูกทำอะไรลับหลัง ถูกหลอก ถูกนอกใจนะคะ ไพ่เจ็ดดาบมันออกมาชัดเจน คุณอาจจะยังหาทางออกไม่ได้สำหรับบางคน เก้าดาบนะคะ ออกมา คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ คุณกำลังไตร่ตรอง ตกผลึกทบทวนอยู่นะคะ ไพ่แฮงแมนชัดมาก 10 ถ้วยก็คือแบบ บางท่านอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็เคยผ่านสถานการณ์นี้มาแต่คุณยังไม่ได้เยียวยาใจตัวเองเท่าที่ควรนะคะ คุณยังมีบาดแผลทางใจ ยังมีความระแวง ยังมีความเจ็บปวด ยังมีความเสียใจอยู่กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ธาตุลมกุมตุลมิถุน ธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกนะคะ ที่เด่นมากๆสำหรับแรนดอมนี้ เหมือนแรนดอมนี้ครูบุญจะได้นะคะ ได้ สอนธรรมะนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้ว ไพ่อยากเล่าบอกอะไรคะไพ่อยากเล่าบอกอะไรก็ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างบันเทิงบ้างอะไรบ้างนะคะจะได้ไม่เบื่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไรคะแรนดอมนี้ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่10ดาบออกมาเลยนะคะไพ่อยากบอกอะไร7ไม้8ถ้วยไพ่บอกคุณว่าเดี๋ยวคุณจะได้หันหลังออกจากสถานการณ์นี้นะคะความเจ็บปวดความเสียใจ จบสิ้นแล้วนะคะเมื่อสักครู่เป็น9ดาบแต่ไพ่ออกมา10ดาบนั่นแปลว่า พลังงานลบพลังงานกรรมทั้งหมดนะคะกำลังจะจบสิ้นไปแล้วถ้าเกิด10ดาบมันเกิดขึ้นมันคือความเจ็บปวดเสียใจที่จะไม่เจ็บไปกว่านี้แล้วนะคะเจ็บแบบเจ็บให้สุดนะคะแล้วหยุดที่รักตัวเองนะคะคำนี้เลย เจ็บให้สุดแล้วหยุดที่รักตัวเองแล้วก็ move on ให้สุดนะคะอย่ามองอย่าหันหลังเนี่ยไพ่5ถ้วยคุณยังอยู่กับอดีตอยู่เลยนะคะคุณยังจมคุณยังรู้สึกว่าทำไมทำไมทำไมนะคะคุณมีคำถามนี้อย่างแน่นอนแรนดอมนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเราทำค่ะไพ่ก็แบบชี้นำครูบุญมากนะคะครูบุญเนี่ยพยายามที่จะไม่ตัดสินอะไรนะคะครูบุญถึงไม่รับดูดวงส่วนตัวเพราะครูบุญไม่อยากตัดสิน ดีเลวผิดถูกชั่ว แต่ครูบุญก็หนีนะคะหนีหน้าที่นี้ไม่ได้เลยนะคะ ไพ่บอกว่า เหมือนคุณสงสัยว่าทำไม ฉันทำดีไม่ได้ดีฉันเป็นคนดีฉันถึงถูกหลอกถูกหักหลังถูกนอกใจความดีซื้อใจใครไม่ได้ ในเรื่องของความรักซื้อใจใครไม่ได้ต้องวงเล็บความดีซื้อใจความไม่ดีของคนไม่ได้ความดีซื้อใจของคนที่แบบ ไม่เห็นคุณค่าของความรักไม่ได้ดังนั้น ทำดีต้องถูกที่ถูกคนถูกเวลานี่คือความจริงนะคะครูบุญเห็นด้วยกับคำนี้มากๆทำไมครูบุญแนะนำได้ทำไมครูบุญถึงสอนได้ทำไมครูบุญพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำก็เพราะครูบุญเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์นี้มาเช่นกันครูบุญไม่ได้แบบพูดให้มันดูสวยหรูโลกสวยอะไรโดยที่ตัวเองไม่เคยผ่านสถานการณ์นี้มาเลยนะคะสเตรนความเข้มแข็งจะเกิดขึ้นกับคุณ การลุกขึ้นมายืนหยัดด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำไพ่บอกคุณว่าเดี๋ยวคุณจะลุกขึ้นมายืนหยัดได้ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งไพ่ Strength ความเข้มแข็งความ strong ความอดทนแท้จริงแล้ว random นี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิง มีความเข้มแข็งทางใจ เป็นคนเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญแต่เหมือนคุณอ่อนแอเพราะรักนะคะ <laughs> บอกแล้วว่าความรักอ่ะมันมีอิทธิพลต่อเรามากๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะ รักใครสักคนหนึ่งอ่ะ เราจะเลือกรักใครหรือจะเลือกอยู่กับใครอ่ะ เราต้องเลือกแล้วเลือกอีก เลือกเยอะๆนั่นแหละดีแล้วนะคะ ความรักมันไม่ใช่ว่า อ๋อเดี๋ยวพอลองคุยกันไม่ใช่แล้วก็เลิก อยู่กับใครไม่ใช่ก็ไปหาใหม่ คือพูดง่ายนะ มันพูดง่ายแต่เอาจริงๆอ่ะ ถ้าใจคุณลงไปเล่นแล้วอ่ะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะคะ คนที่รู้สึกว่ามันง่ายขนาดนั้นก็คือแบบ คือต้องไม่มีใจเลยอ่ะนะคะ ไร้ใจอ่ะ หนึ่งดาบเนี่ย ที่ครูบุญพูดไพ่ก็ยืนยันให้ครูบุญนะคะ ว่าชัดเจนมากในสิ่งที่ครูพูด เธอพูดได้อย่างชัดเจนมากนะคะ ไพ่บอกครูบุญ คุณจะลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาตัดสินใจให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไพ่หนึ่งดาบ ถ้าคุณไปอยู่ในจุดที่ใครไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ คุณก็จะลุกขึ้นมาให้ความชัดเจนกับตัวเอง ความชัดเจนจริงๆมันไม่ใช่ว่า รอให้ใครมาให้นะคะ แต่มันขึ้นอยู่ที่เรานี่แหละ เราชัดเจนกับตัวเองพอไหม เรากล้าพอไหมที่จะลุกออกจากคนที่ไม่รักเรา ไม่เคารพเรา ไม่ให้เกียรติเรา ไม่เห็นคุณค่าในความรักของเรา หรือเรายังหลอกตัวเองว่า เรามีความรักให้เขา เราเป็นคนดีแล้ว เราจะไปเปลี่ยนแปลงใครได้นะคะ เอาจริงๆอ่ะ เราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้หรอก ถ้าเขาคนนั้นไม่ได้พร้อมจะเปลี่ยนหรือพร้อมจะดีด้วยนะคะ Empress ชัดเจนนะคะ ไพ่ Empress เด็กถือดาบ เดินออกจากสถานการณ์ที่มันไม่เติมเต็มชีวิต มันไม่คู่ควรกับคุณแล้ว The Empress ก็คือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองมากๆ ถ้าฉันไม่เจอความรักที่คู่ควรกับฉันจริงๆ ฉันไม่มีก็ได้นะคะ ไพ่ The Empress นี้บอกเลยว่า เป็นพลังงานของคนที่จิตใจดี อ่อนโยนจริง มีเมตตาจริงนะคะ เป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น เอาใจใส่ผู้อื่น เป็นคนที่มีเมตตาสูง แต่ Strength มานั่นแปลว่า คุณจะไม่ใช่แค่เมตตาแบบ ไม่ลืมหูลืมตา ไม่ใช่เมตตาใครเลื่อยเปื่อย ไม่ใช่เมตตาใครที่ไม่น่าเมตตา ไม่ควรเมตตา ไม่ควรให้โอกาส Strength กับ The Empress คือคนที่จิตใจดีมีเมตตาแต่เข้มแข็ง strong เด็ดเดี่ยวมากๆ ในจิตในใจ ภายนอกคุณอาจจะดูจิตใจดีอ่อนโยนนี่แหละนะคะดูนุ่มนิ่มดูอ่อนโยนมากๆแต่ใครจะรู้ว่าถ้าเกิดตัวตนคุณออกมาจริงๆ Strength คุณเข้มแข็งเกินเบอร์นะคะเข้มแข็งเกินผู้ชายเลยแหละนะคะถ้าคุณเป็นเพศหญิง ไพ่อยากบอกอะไร random นี้เหมือนไม่ได้มาอ่านไพ่ความรักนะคะเหมือนมาสอน เรื่องจิตวิญญาณ สอนเรื่องจิตวิญญาณ High Priestess การหันหลังออกจากต่อนะคะมีไพ่ High Priestess มาตำแหน่ง5ถ้วยบางคน ก่อนหน้านี้นะคะหรือปัจจุบันก็ได้นะคะอยู่ในความรักความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนนะคะเป็นคนในความลับหรือไม่ถูกเปิดเผยไว้ง่ายเลยนะคะ การที่เรายินยอมเป็นคนในความลับเป็นตัวลับถูกปกปิดปิดบังซ่อนเร้นโดยให้ข้ออ้างว่าเพราะเรารักเขา นั่นคือการลดคุณค่าในตัวเองมากๆลดคุณค่าทั้งตัวเองลดคุณค่าทั้งความรักที่ตัวเองมี อย่าไปพิสูจน์ความรักให้ใครโดยการที่ลดคุณค่าในตัวเองถ้าเขารักคุณจริงนะคะเขาต้องเห็นคุณเป็น The Empress นะคะเพราะมันมีทั้ง High Priestess ทั้ง The Empress ทั้ง3ดาบมาด้วยกันขนาดนี้ชัดมากบางท่านคุณอาจจะเป็น The Empress นี่แหละนะคะเป็นตัวจริงเสียงจริงเลยแต่มี High Priestess โผล่เข้ามาในชีวิต บางคนก็เข้าใจว่าความรักไร้เงื่อนไขคือการยินยอมยินดีให้เขาไปมีคนในความลับ เพราะเรารักไร้เงื่อนไขเขาจะมีใครก็ได้ นั่นก็คือการลดคุณค่าตัวเองเช่นกัน เพราะคุณไม่เห็นคุณค่าตัวเองไม่เคารพไม่ให้เกียรติตัวเองเขาถึงกล้าไปมีบุคคลในความลับ โดยที่คุณเองก็รู้นะคะเพราะคุณรู้คุณยอมรับเพราะคุณเป็นคน จิตใจดีนะคะเขาจึงคิดว่าเขามีได้เขาจึงมีนะคะ High Priestess กับ3ดาบมันออกมาให้ครูบุญพูด ครูบุญไม่ได้ส่งเสริม การ อะไรอะทำให้ใครแตกแยกนะคะครูบุญต้องแสดงจุดยืนก่อนแต่ ไพ่มันออกมาในลักษณะนี้และ1ครูบุญเป็นคนยึดมั่นในคุณธรรมศีลธรรมอยู่แล้วนะคะเป็นครูสอนสมาธิ ไม่เคยแนะนำให้ใครทำผิดศีลธรรม ไพ่ออกมาเป็น High Priestess นั่นแสดงว่าต้องมีหนึ่งในนี้นะคะที่เป็นบุคคลในตัวลับนะคะกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณจะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อคุณถูกปกปิดปิดบังซ่อนเร้นในความลับแล้วคุณจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อคุณเป็นคนที่ดีมากๆ The Empress แต่คุณกลับไปยินยอมอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนนะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ตามนะคะ แรนดอมนี้เนี่ย judgment การพิพากษาชะตากรรม มีไพ่6ดาบ การ move on 5ไม้ 10ถ้วย 9ไม้และราชาดาบ ความชัดเจนคุณรู้ไหมว่า เราอย่าคิดว่าโลกใบนี้มันจะมีคนแค่คนเดียวนะคะ ไม่ว่าเขาจะ เคยนะคะ ใช้คำว่าเคยดีกับคุณแค่ไหน แต่ถ้าณปัจจุบันเขาไม่ดีกับคุณแล้ว เขานอกใจ เขาโกหก เขาปิดบังซ่อนเร้น เขาไม่เห็นคุณค่าคุณ สัจธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันนั่นแปลว่า เขาดีหรือไม่ดีให้ตัดสินณปัจจุบันไม่ใช่อดีต อดีตเขาอาจจะไม่ดีแต่ถ้าปัจจุบันเขาดีนั่นแปลว่าเขาดี แต่ถ้าอดีตเขาเคยดีแต่ณปัจจุบันเขาไม่ดีแล้วนั่นแปลว่าเขา เป็นคนแบบนี้ณปัจจุบัน เราจะตัดสินอะไรให้ตัดสินณ ปัจจุบันนะคะ และในกรณีที่ บางคน จะต้องเลือกนะคะ ในกรณีที่คุณไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในรักสามเศร้าเราสามคนหรอกนะคะ คุณรักตัวเองคุณเป็น The Empress เนี่ย ยืนสวยๆของคุณเนี่ย แล้วนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ อย่าเลือกคนที่เอาคุณไปเป็นคนในความลับ อย่าเลือกคุณเพราะเห็นคุณจิตใจดีมีเมตตาแล้วคิดว่า คุณไม่ว่าเขา ถ้าเขาจะไปมีคนในความลับ เขาจะเจ้าชู้นอกใจคุณ เพียงเพราะเขาเห็นคุณจิตใจดีมีเมตตานะคะ สี่เหรียญ อัศวินไม้ The Moon นะคะ ไพ่ก็หน่วงๆนะคะ วันนี้เนี่ย Devil Random นี้ 9เหรียญ โสดสวย เลิศเลิศเชิดเชิดต่อไป ถ้าคุณยังไม่เจอคนที่คู่ควรนะคะ ที่ไพ่อยากบอก มันมีทั้ง The Moon มีทั้ง Devil Random นี้มันจะมีคนที่แบบ ถ้าในกรณีคุณเป็นคนโสด คนที่เข้ามาหาคุณก็อาจจะ หลงไหลได้ปลื้มคุณในเรื่องของหน้าตาเรือนร่าง หรือความจิตใจดีมีเมตตาของคุณมากกว่า ยังไม่ได้จะให้คุณเป็นตัวจริง เขาเข้ามาเขาก็ยังแบบ ก็เดี๋ยวครูบุญจะขอเคลียร์พลังงานนะคะ เพราะว่าไพ่ดูแบบว่าอีลุงตุงนางมากนะคะ คลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน สำรับไพ่นะคะ ขอเปลี่ยนสำรับไพ่ ขอเปลี่ยนสำรับไพ่นะคะ แล้วก็ ไม่ได้ตั้งหัวข้ออะไรเนาะ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะ กว้างนะคะ การอ่านไพ่มันจะกว้างมาก 2ไม้ 3ไม้ 9ดาบ 7ดาบเนี่ย ขยายไพ่มาก็ยังมีสถานการณ์แบบ การทำอะไรลับหลังการปกปิดปิดบังซ่อนเร้น เหมือนไพ่มาเตือนนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ จริงๆครูบุญไม่ได้อยากจะอ่านอะไรให้มันลบหรือว่าทำให้เรารู้สึกระแวงอะไรนะคะ 1เหรียญ อัศวินดาบ 2ถ้วย โอเค มีบวกแล้ว ก็คือถ้าคุณผ่านพ้นสถานการณ์ที่ครูบุญพูดมาทั้งหมด จนกลายเป็น The Empress นะคะ รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมั่นใจในตัวเอง รู้จุดยืนนะคะ กล้าชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วย การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าเราจะชัดเจนในจุดยืนตัวเองไม่ได้ การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าเราจะมีปากมีเสียงไม่ได้ การเป็นคนดีไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณกล้ามีจุดยืนในตนเองนะคะ คุณจะได้รับความรัก2ถ้วย เป็นความรักที่เป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆ ว้าว ไพ่กระโดดออกมา The World คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คู่ควรกับความรักของคุณ The World คือคนที่มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหน โดดเด่นว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศลูกครึ่ง อาจจะมาทางสื่อโซเชียลออนไลน์ราชินีเหรียญ จิตใจค่อนข้างหนักแน่นและมั่นคงมากๆ เพศหญิงเพศชายคนนี้ จิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตา การงานการเงินก็มั่นคงดูแลคุณได้ เด็กถือดาบ 6ไม้เนี่ย ชัยชนะ Victory Hermit ความสงบ 2ไม้ เขาเห็นคุณเป็นโลกทั้งใบและ8เหรียญ จะมีการมาของความรักของใครคนหนึ่ง ที่เขาเห็นคุณค่าคุณตั้งแต่แรกเริ่ม ไพ่1เหรียญคือ commitment ความชัดเจน ความสัมพันธ์ที่จับต้องได้นะคะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นเดาใจกัน ไม่เล่นไม้เกม ไม่มาแบบว่าฉัน ไม่มั่นใจว่าฉันชอบเธอไหม เธอใช่หรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเป็น The Empress คุณรู้จุดยืนในตัวเอง คุณประกาศจุดยืนตัวเอง คนที่ ไม่ใช่นะคะ คนที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณต้องการ เขาจะไม่กล้าเข้ามาในชีวิต คนที่กล้าเข้ามาเขาก็ต้องกล้าหาญพอสมควร ใจเด็ดพอสมควรนะคะ และก็รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับคุณ เขาถึงกล้าเข้ามานะคะ คนคนนี้พลังงานเขาอาจจะมีวัยที่เด็กกว่าคุณนะคะ อายุน้อยกว่าคุณแต่เขาเป็นคนอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จแล้ว 6ไม้ ในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นคนเด่นคนดังนะคะ คนที่อยู่ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ คนที่มี FC มีผู้ติดตามหรือคนให้การเคารพยอมรับเขาในเรื่องของความรู้ ความสามารถ เป็นคนมีวิสัยทัศน์สามไม้ มองการไกลนะคะ เป็นคนที่เวลามองอะไรเนี่ยเขาจะมองระยะยาว มองกว้างๆ แม้แต่การมองคุณก็ตาม โดดเด่นงานผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ เป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล The Magician นะคะ นักพูดนักสื่อสารนักสร้างแรงบันดาลใจ เป็นคนฉลาดเฉลียวเก่ง นักอ่านไพ่นักดูดวงทำนายชะตาได้นะคะ เพราะ The Magician ก็เป็นไปในลักษณะนั้น Hermit คนโสดนะคะ เป็นคนโสดที่โสดแบบรักสงบโสดสันโดษนะคะ เป็นคนโสดที่มีสติมีปัญญา มีความเป็นครูบาอาจารย์ มีองค์ความรู้ มีภูมิธรรม ไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนๆก็ตามนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นความสงบสุขในชีวิตคุณหลังจากที่คุณ